ตีลงใส่ก็ได้
อัน โอ้ย งัวมันนั่น แม่นบ่ให้กินนมพี่น้อง นำคนมาฮอดเถียงนาพี้
หมดเลย เห็นบ่
กินบ่จักขวดแล้วนี่ ห้าขวดแล้ว แม่แล้วนำมา เอา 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 เว้ย เอา เอา ลูกยายตุ้ยอะ
นี่
อีโม ไอ้บ่กวนเขา
มานี่ลูก มานี่ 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 แม่มา มา มา มา
อีหนูแดง อีหนูแดงมา หนูแดงเร็ว เบ้ย เอา แม่มันขวดที่ใด ขวดที่ 6 ที่ 7
มี
ได้คั้นเอา ได้บีบเอาแล้ว
มันบ่กิน มันบ่ แม่มันนี่เราออกมานี่
มันบ่ดูด จับใส่กะมันก็บ่ดูด
น้ำหลายแฮง นมนี่เดี๋ยวนี้ก็ยังดิ่งๆ
นมห้าวหลายโพด
รู้ว่าแจ้งหาคนดีใจว่า
มันกิน นั่น เอาละลูกหลาพอแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว
ตาขี้โผอ่อง
ขี้โผอ่องป่องเลย
จะได้จับแม่มันเข้าซ่องบีบอีกแล้ว ยายติ๋วกับยายเขายายแตนออกมา
นั่น นั่นน่ะ วนละบาดนี้
โอ้ย ลูกหลา
ท่านอิ่มอยู่ เอาน้ำไปซื้อกิน มาน้ำมาซื้อ
นี่สิหมดขวดนึงแล้วน้ำ
น้ำเปล่าอะ
บ่แล้ว น้ำมาเสย
เอ๊ะ แล่นน้ำมาอีก
เอาลูกหลา เอา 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 เอา
บาดนี้เป็นบาปกับเป็นกรรมเป็นเวรต่อกันอยู่บัดนี้
บ่
เลี้ยงเขาอยู่จั่งซี้บาด
นี่เขาเรียกว่านี่แหละเจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
มึงดูท้อง
สิซื้อหัวอาหารบ่ได้มากินบาดนี้ต่อไป
เดี๋ยวคันมันเลี้ยนั่นแล้วก็เฮาเอาหัวอาหารให้กินก็บ่เป็นหยัง
เขาเรียกว่าทาสงัว
แม่มันก็บ่สนแล้วบาดนี้
เลี้ยงแม่
สน แม่ก็เอิ้นหาลูกคือเก่า แต่ว่าคันดูดนมแม่น่ะเป็นหยังจั่งดูดแต่ขาหน้า
ไปดูดอยู่รอตั้งหน้า นมบ่ดูดแม่
เลย เอา บ่ทันอิ่มติลูก โอ้ยเนาะ
เบิดเลย เบิดแท้
หิว หิวแฮง หิวแฮง โอ้ย
บอกอีแตนออกมาหาเรา
มื้อเช้าได้สองขวดกับอันนี้สี่ กินหมดเทื่อเดียวเลย เบิ่ง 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 อ่ะ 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 บายหมดแล้วเด้ป่านนี้
หมดเลยบาดนี้
แต่บีบอันนมก็เมื่อยบ่แฮงหรอก
แน่นอนพอนอบ่เนี่ยเจ้าของงัว
เดี๋ยวให้พ่อนั่งซิมจักหน่อยนะ
บ่ ยามคืนมันบ่อันนั้น
โอ้ย แม่เพิ่น
นี่บ่เป็นเก้า
ว่ามันใหญ่ดูดอยู่ มันบ่ดูดบ่เป็น
อิ่มแล้วเด้บาดนี้
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
เรียบร้อยแล้ว อิ่มแล้ว
เอา เอา
เดี๋ยวสมมุติ
ฮะ อันเสื้อผ้ามือสองเสียมาซัก
เดี๋ยวที่ไหนจากนุ่ง
เสียมาซักขาย โอ้ย นอนลูกเอ้ย บ่ยิ้มซ้ำ
แม่งขี้ผัว <laughs> แล่นนำอีก งัวกับงัวหลอด พี่น้อง